ขอ ถวายความเคารพ แด่คณะสงฆ์ หมู่ใหญ่ ที่สถานที่แห่งนี้ซึ่ง มีท่านอาจารย์พระครูสุเขตธรรมสถิต ซึ่งเป็นก็ มาเรียนนักธรรมชั้นตรี เป็นผู้ที่สอน วิชา ธรรมะให้เป็นคนแรกของท่านคือท่านอาจารย์พระครูสุเขตธรรมสถิต ซึ่งอายุท่านก็80 ปีแล้วนะก็นั่งอยู่ใกล้ๆนี่แหละอยู่ตรงนี้ <laughs> ทีนี้สำหรับ อาตมานะก็ขอเจริญพร ญาติโยม ชาวจังหวัดสุพรรณ บุรี โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็โยมชาวคุ้มขุนแผน คุ้มวัดแคแห่งนี้นะ แล้วก็ญาติโยมที่มาจากต่างจังหวัด มาจากโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือจังหวัดสกลนครด้วย ความจริงวันนี้ไม่คิดว่าจะได้มาพูดขึ้นมาพูดตรงนี้นะ ก็เมื่อครู่นี้ก็ท่านดร.เตรียมชัยอุทัยวัฒน์นะ ซึ่งเป็นอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนวัดม่วง ซึ่งเป็นศิษย์ ของครูบาอาจารย์รูปเดียวกัน วันนี้ทั้ง3-4รูปทั้ง3ท่าน4ท่าน มีอาตมา แล้วก็มี ท่านอาจารย์เตรียมชัยนี่แหละ คนหนึ่งแล้วก็มีท่านพระครูปิยชัยกิจจานุกูลซึ่งเป็นรองเจ้าอำเภอเมืองร้อยเอ็ดก็มาด้วย อาจารย์สิทธิชัยนี่นะ พอบวชแล้วนะเมื่อสักครู่นี้ท่านดร.เตรียมชัยบอกว่าอยากจะให้อาตมาจะมาเล่าอะไรสักนิดหนึ่งนะเพื่อ ว่า ความผูกพันความสัมพันธ์ในฐานะที่เป็น สหธรรมิกกันกับท่านคุณครูสิทธิชัยหรืออาจารย์เตรียมชัยอาจารย์สิทธิชัยหลานเศรษฐา นะ อาจารย์สิทธิชัยหลานเศรษฐา อาตมา ก่อนที่จะออกจากสำนักสาธารณศึกษาวัดบ้านโคกนาดีเนี่ย ปี 2513 ท่านบวชอยู่ที่นั่นแล้วก็สอบได้นักธรรมชั้นตรี อยู่ที่วัดโคกนาดี บวชกับหลวงพ่อพระครูสุชาติสิริวัฒน์อยู่ที่วัดหน้าพรหมวาสีวัดบ้านนาทก ทีนี้ปี 2514 เนี่ย นะ อาตมา ซึ่งบวชก่อนท่าน เป็นเณรก่อนท่าน2 ปีนะ2 ปี พอกลับไปที่วัดบ้านโคกนาดีไปเยี่ยมบ้าน ก็ไปเห็น สามเณรสิทธิชัยอยู่ที่วัดบ้านโคกนาดีนะ ก็เลยชวนบอกว่าเอาไปเรียนบาลีด้วยกันนะ ไปเรียนบาลีด้วยกันกับผมไหมถ้าไปก็จะพาไป ก็เลยออกจากบ้านโคกนาดีปี 2514 อาตมาเป็นผู้ที่ชักชวน แล้วก็ไปด้วยกัน ไปปีแรกนี่ก็ไปอยู่ที่จังหวัดยโสธรก่อน ไปอยู่ที่จังหวัดยโสธรปี 2014 ท่านไปสอบได้นักธรรมชั้นโท อยู่ที่วัด ใต้ศรีมงคล ที่อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรตอนนั้นยังไม่เป็นจังหวัดนะเพราะยโสธรนั้นเป็นปี 2516 เป็นจังหวัดยโสธร ทีนี้หลังจากที่ ออกจาก ยโสธรแล้ว ก็พากันไปอยู่ไปแสวง ที่เรียนอีกขออภัยพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่ปรึกษาเจ้าจังหวัดครับผม กำลังเล่าประวัติให้ ญาติโยมได้ฟังสักนิดหนึ่งว่าที่ได้มาในวันนี้นะ หลังจากนั้นมาก็ไป เรียนหนังสืออยู่ที่ วัดมิ่งเมืองพัฒนาราม อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น ไปเรียนอยู่กับท่านอาจารย์มหานิยมอุตตโม นะมหานิยมอุตตโมนี่แหละเป็น อาจารย์ ที่สอนบาลีอยู่ขอนแก่นที่ดังที่สุดในขณะนั้นนะซึ่งมีพระเณรในเขตภาคอีสานนี่ไปเรียนกับท่านเยอะเป็นร้อยๆนะ มีนักเรียนสอบบาลีได้เยอะแล้วก็เป็นอาจารย์รูปแรก ที่ปริวัติ ปรับปรุงหลักสูตรบาลีไวยากรณ์ที่พระมหาสมณเจ้าเขียนเอาไว้มาเกือบ100 ปี ซึ่งไม่มีใครกล้าที่จะไปแตะต้องหลักสูตรนั้น ถ้าคนที่เป็นเรียนมหาปริญญาเนี่ยรู้ดีนะว่าหลักสูตรนั้นไม่มีใครที่ไปแตะได้ว่าจะต้องปรับปรุงยังไง แต่ปรากฏว่าท่านอาจารย์มหานิยมนั้น ไปปรับปรุงหลักสูตรนั้นเป็นหลักสูตรย่อ เมื่อก่อน6เล่มย่อมาเป็นเล่มเดียวกันซึ่งใช้มาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ถ้าใครที่เป็นนักเรียนที่เรียนบาลีในยุคปัจจุบันนี้ก็จะรู้ว่าหลักสูตรนั้นอาจารย์มหานิยมเป็นคนเขียนเป็นผู้ปรับปรุงเป็นผู้แต่งขึ้นมาแล้วก็ใช้มาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ท่านมหาสิทธิชัยกับอาตมา ก็ไปเรียนที่นั่นถึงได้เป็นมหาปริญญานะสอบได้ประโยค 1-2 ตั้งแต่ปี 2515 หลังจากนั้นมาก็มาอยู่ที่วัดธาตุขอนแก่น นะ ออกจากวัดธาตุขอนแก่นแล้วอาตมาไปอยู่ที่ร้อยเอ็ดนะอยู่ที่ร้อยเอ็ดจนกระทั่งอยู่จนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้จนได้เป็นรองเจ้าคณะจังหวัดนะทีนี้ท่านสิทธิชัยเนี่ย พอจากร้อยเอ็ดแล้วก็ไปอยู่ที่วัดมหาธาตุนครพนม ออกจากวัดมหาธาตุนครพนมแล้วท่านอาจารย์อุทัยที่อยู่วัดหงส์นะวัดหงส์รัตนารามที่อยู่กรุงเทพนะ ก็เอาไปฝากไว้ บวชเรียนไปบวชเป็นพระอยู่ที่วัดใหม่พิเรนนะปี 2000 ประมาณปี 2519 นี่แหละ 18 หรือ 19 นะถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วท่านก็หลังจากนั้นมา ท่านก็ไปเรียนมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย พอเรียนจบแล้ว ก็มาปฏิบัติสาธารณกิจมาสอนหนังสือ โดยที่ ท่านพระครูสุวรรณวชิรธรรม นะที่วัดสกุลปักศรีเนี่ยไปขอที่มหาจุฬาบอกว่าผมไม่มีครูบาลีไม่มีใครสอนปริยัติสามัญให้ผมท่านพระครูสุวรรณวชิรธรรมที่วัดสกุลปักศรีเนี่ยหลวงพ่อนะผมขออนุญาตที่กล่าวถึงหลวงพ่อ อยู่ที่นี่แหละอยู่ที่สุพรรณบุรีเนี่ย ไปขอท่าน มหาสิทธิชัยเนี่ยมาเป็นครูอยู่ที่นี่นะที่วัดสกุลปักศรีแล้วก็มาสอนโรงเรียนอยู่ที่นี่นะ พอสอนแล้วก็รับปริญญาแล้วยังอยู่ที่นี่ พออยู่แล้วก็ต่อมาก็ได้ศึกขาลาเพศ ผลศึกแล้วก็ต้องไปตามวิสัยของคฤหัสถ์ใช่ไหมเหมือนกับท่านดร.เตรียมชัยนั่นแหละที่พูดไปนะก็ไปตามวิสัยของคฤหัสถ์นะ พอศึกแล้วก็ยังสอนหนังสืออยู่ที่วัดสกุลปักศรีนะแล้วก็ได้มาแต่งงานอยู่ที่นี่แล้วก็ได้ลูกอยู่ที่นี่3 คนเป็นเขยสุพรรณนะเป็นเขยหลวงพ่อใหญ่นั่งอยู่นี่แหละน่าจะพูดแล้วนะก็ หลังจากนั้นมาก็สอนหนังสืออยู่ตลอดตั้งแต่ลาสิกขาแล้วนะลาสิกขาปีถ้าจำไม่ผิดว่าจะประมาณปี 27 หรือ 28 นี่นะ ต้องไปถามคุณสุนาถคุณสุนาถรู้ดีเรื่องนี้นะที่เป็นภรรยาเนี่ย แล้วหลังจากนั้นก็ปี 2536 ถึงได้สอบบรรจุเป็นครูนะ เนี่ย ก่อนนั้นสอนอยู่ที่โรงเรียนพระตลอดเลยนะตั้งแต่ม.1 ถึงม.6 สอนโรงเรียนพระเหมือนกับโรงเรียนของอาตมาที่วัดสันทองที่ร้อยเอ็ดนั่นแหละนะปริยัติสามัญหลังจากนั้นมาถึงไป สอบเป็นครูแล้วก็ จนอยู่จนกระทั่งถึงเกษียณนะเพราะฉะนั้นคุณงามความดีนั่นแหละท่านดร.พูดไปแล้วอาตมาก็ไม่พูดว่าท่านไปทำอะไรไว้บ้างนะแต่ในความเป็นส่วนตัวของอาตมานี่เนี่ยสิทธิชัยเนี่ยไปอยู่ด้วยกันเนี่ยเพราะว่าเป็นลูกกำพร้าพ่อแม่ ตายก่อนแล้วก็จะไปก็จะมาบวชนะไปอยู่ที่ไหนก็ลำบาก บริขาร อาตมาเนี่ย จะเป็นของใช้ส่วนตัวเนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งสบู่ยาสีฟันเป็นสามเณรเนี่ย มันหมดนะไม่เหมือนในปัจจุบันนี้นะหลวงพี่ใช่ไหม วันนี้โยมถวายเยอะเมื่อก่อนไม่มีนะ ไม่มีนะต้องไปซื้อเองหาเงินซื้อเองบางสกุลก็ได้ไม่ถึง5 บาทเมื่อก่อนนะถ้าได้5 บาทนี่ถือว่าสุดยอดแล้วบางสกุลแต่ละครั้งนะแล้วไม่เหมือนทุกวันนี้นะทุกวันนี้บางสกุลได้100 บาทนี่ถือว่าขาดทุนแล้วหลวงพี่นะมาวันนี้นะ ขาดทุนก็ไปถามดูผ้าใครจะถวายเพิ่มนะมันเป็นอย่างนั้นเหมือน นี่ที่ไปที่มาเพราะฉะนั้น อะไรต่างๆได้อาศัยกันหมดทุกอย่างเลย อย่าพูดให้ดร.เตรียมชัยฟังว่า ยาสีฟัน เคยได้ยินไหมในหลวงรัชกาลที่9ท่านใช้ยาสีฟันท่านน่ะเคยได้ยินไหม ว่าท่านมีปฏิปทายังไงท่านมีพระราชจริยวัตรยังไงยาสีฟันของในหลวงรอ9ปีแล้วปีใช่ไหม เคยเห็นไหมเขาลงในเพจน่ะ ของอาตมากับท่านดร.ของท่านอาตมากับท่านเตรียมการของไอ้สิทธิชัยเนี่ยก็เหมือนกันโยมเหมือนกันบีบแล้วบีบอยู่นั่นเนี่ยตอนเป็นสามเณรนะอันนี้คือความผูกพันอะไรต่างๆทีนี้มาอยู่ตรงนี้แล้ว อาตมาก็มาเยี่ยมบ่อยนะมาบ่อย มาที่ร้านเขาก็บอกมาที่อะไรต่างๆนี่ก็ มีความผูกพันก่อนจะถึงจะเสียชีวิตเนี่ย ประมาณ2 เดือนที่แล้วเนี่ยอาตมาก็มาเยี่ยมนะ มาเยี่ยมที่นี่เพราะว่ามาประชุมอยู่ที่วัดจีนมาประชุมในฐานะประธานเขตโรงเรียนวัฒนธรรมแผนกสามัญศึกษาเขต10นะประชุมที่บางบัวทองก็มาแวะที่นี่มาเยี่ยมแล้วก็เห็นเป็นครั้งสุดท้าย หลังจากนั้นมาก็ติดตามข่าวตลอดเลยว่าเป็นยังไงจนกระทั่งถึงวันถึงแก่กรรมถึงได้รับทราบจากภรรยาว่า ท่านสิทธิชัยนั้นไปแล้วเพราะนั้นอาตมาเลยบอกว่าดีแล้วเขาสบายแล้วเป็นอย่างนั้นนะก็ขอเล่าเพียงเรื่องตรงนี้ความจริง มันอาจารย์ตายใจไม่รู้จะพูดยังไงนะแต่วันนี้ก็มาเห็นญาติโยมชาวสุพรรณบุรีหลวงพ่อมาเป็นประธานนี่ก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่แล้วนะเนี่ยต้องถือว่าสุดยอดแล้วก็ขอกล่าวเพียงนี้นะท่านดร.นะ เพราะว่าไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาพูดอะไรนะเนี่ยมันจะมาเผานั่นนี่นะ